เสร็จเรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งต้นนะพี่น้อง นี่ ตาลบอนไซ เราอย่างเน้นย้ำนะครับ ถ้าอยากให้รอด อย่าไปเห็นรกๆอย่างนี้ยอมปล่อยให้รกไปก่อน สวัสดีครับผม สวัสดี เป็นประจำเช่นเคยนะครับ กับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf และลูกชายนะครับ พาออกขุดตาล พามา เรียนรู้วิธีการขุดตาลไปด้วยกันพี่น้อง นำเสนอไปแล้วหนึ่งต้นหนึ่งคลิป เนี่ยจะเห็นว่ามีตาลมากมาย แต่ ขุดได้ทุกต้นไหมถ้าขยัน ขุดได้ทุกต้น ถ้าขยัน เพราะอย่างนู่นน่ะที่อยู่บนคูอ่ะ ลึกเป็นเมตร ผมจะหาตามขอบคูแบบนี้ แล้วก็จะหาที่เขาฟันแล้ว มันจะได้ย่นระยะเวลา ไปเดินหาด้วยกันครับพี่น้อง จะตั้งเป้าไว้10ต้น เทคนิคการขุด ยังไงให้รอด จากประสบการณ์การขุด50ต้นนะ มารอดเอาไอ้ชุดสุดท้าย10 20ต้นสุดท้ายอ่ะ ถึงรู้เทคนิค คลิปที่แล้วผมก็เลยทำการนำเสนอเทคนิคการให้รอดชีวิตแล้วอ่ะมาดูตาลกันที่นี่มาหา อย่างที่เห็นนะตาลเยอะแยะมากมาย แต่ไม่ใช่ว่าจะขยันขุดได้ทุกต้นนะ ขุดได้ทุกต้น แต่ว่าต้องขยันมากเลยเพราะมันลึกเป็นเมตรเนี่ยลูกชายกำลังหา เราจะหาที่มันโคนอ้วนๆเก่าๆที่เจ้าของนาเขาฟันบ่อยๆนี่ได้แล้วหนึ่งต้น หาเป็นไม้แอบคณะอย่างนี้จะดีพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นการหาไม้แบบย่นระยะเวลาแทนที่เราจะไปเพาะเม็ด แล้วก็นำเสนอวิธีว่าขุดแบบไหนให้ไม้รอด 100% เอ้ยรอดมากที่สุดไม่ถึง 100% นะพี่น้อง เพราะว่าอย่างที่บอกมันก็อาจจะมีร่วงมั่งอะไรเนาะ เดี๋ยววิธีการปลูกไปดูในคลิปอื่นเด้อ คลิปนี้พวกนี้จะนำเสนอการขุดก่อนขุดยังไงให้รอด เพราะว่าสั่งสมประสบการณ์มา50ต้นเนี่ยรู้วิธีแล้วนี่ อย่าไปตัด กาบใบอย่าไปกรีด ตัดอย่างนี้ได้พี่น้องไอ้ใบอย่างเงี้ย มันเกะกะมันกรีดเราตัดได้ แต่อย่าไปตัดกาบใบมันทิ้ง กาบใบที่หมายถึง คือนี่เลย นี่ กาบพวกเนี้ยเขาเรียกว่ากาบใบ ถ้าเป็นต้นไม้เขาจะเรียกกิ่งก้านเนาะอันนี้เขาเรียกกาบ เนี่ยไม่ต้องไปลอกไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะลกหูลกตา ตัวนี้แหละจะเป็นตัวทำให้ไม้รอดชีวิต <laughs> นี่แหละคือมันจะป้องกันเชื้อรา เดี๋ยววิธีการปลูกวิธีการทำยังไงไม่ให้เชื้อรากิน แล้วก็การตัดแต่งจะไปดูกันในคลิปต่อๆไปคลิปนี้มาดูการขุดกัน ลุยต่อลูกชาย นี่ ขั้นตอนนี้ต้องเบาๆมือเลยพี่น้องคือเราต้องหารากมันก่อน เปิดหน้าดินตรงนี้กว้างๆก่อนลูก เดี๋ยวชิดรากเดี๋ยวไปซาบราก เพราะระบบรากของตาลนะพี่น้องมันไม่เหมือนพวกตะโกมะขาม มันไม่เหมือนไม้ยืนต้นไม้ยืนต้นในที่นี้คือพวกไม้แตกกิ่งก้านนะอันนี้มันเป็นไม้ลำต้นเดี่ยว อยู่ในตระกูลปาล์ม นี่ผมก็พยายามที่จะ นำเสนอวิธีการขุดตาลไปสร้างบอนไซ ขุดแบบไหนยังไงให้รอด พอทดลองมาแล้ว แล้วก็อยากให้ท่านที่ออกหาขุดอะไม่ต้องไปขุดเหนื่อยกันยากแบบ เนี่ย ลึกๆอย่างเงี้ยเป็นแขน นี่ลูกชายก็ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้นี่ เห็นโคนละนี่เห็นไหม หาแบบนี้นี่แต่อย่าไปลอกเปลือก ผมก็หาต้นต่อไปเพื่อรอ ต้นนี้จะดูใหญ่ขึ้นมาหน่อย ถ้าได้อย่างต้นแรกนู่นนะ จะสวยงาม ขนาดกำลังดี เนี่ยอย่างเงี้ยเราตัดได้พี่น้อง จะใช้มีดใช้เลื่อยก็ตามสะดวกตัดสูงหน่อยเลย ไม่ต้องไปกลัวว่ามัน ถ่ายคลิปออกมาแล้วมันไม่สวย เพราะว่าอะไร เราต้องการให้มันรอดก่อน ถ่ายเพราะว่าผมนะเคยขุดมาแล้ว แต่งไปจากนี่แหละกรีดใบโอ้ยอย่างงาม พอเลี้ยงไม่ถึงอาทิตย์ตาย พอขุดมา40-50 ต้น สั่งสมประสบการณ์ในระดับหนึ่ง <laughs> พูดเหมือนเซียนเรียนมานะพี่น้องเนาะ <laughs> เริ่มขี่โม้เลยเดี๋ยวทีนี้ แต่มันก็เป็นความรู้เป็นอะไรที่ผม เรียนรู้มานั่นแหละอันนี้ก็ พูดแบบจริงจังก็คือก็ขุดมา40-50 ต้นอ่ะจนจับจุดมันได้เนาะ ก็ขุดแบบนี้แหละ แล้วมันก็มีวิธีขุดอีกแบบหนึ่งที่จะให้รอดสำหรับต้นใหญ่นะพี่น้องนะ ขุดล้อมแล้วเอาสแลนเอาอะไรมาห่อเอาขุยมะพร้าวมาห่ออีกเดือนหนึ่งค่อยมาขุดแต่แบบนั้นอ่ะผมไม่ขุดเพราะว่าสมมติว่าถ้าผมตัดทิ้งเอาไว้อย่างนี้ไหมล่ะ แล้วผมขุดอ้อม มาไว้แบบนี้แล้วเอาสแลนมาห่อ เอาขุยมะพร้าวมาห่อสแลนมาห่อน่ะ รอดชัวร์ 100% เลยแบบนั้นน่ะ แต่ที่จะไม่รอดนะคือเจ้าของนาเขาจะเตรียมฟัน ทำความสะอาดเผา ไฟใหม่ <laughs> ไฟใหม่ไม้ตาย เราได้คนงานมา แต่ต้นเล็กไปหน่อยพี่น้อง แต่บางคนก็ชอบเล็กๆนะเอาไปทำให้จิ๋วๆ ซึ่งคนเล่นก็หลากหลายแต่ต้นเนี้ยที่ขุดคลิปที่แล้วต้นที่แล้วดูความแตกต่าง อายุได้ความเก่าได้ขนาดเหมาะ เนี่ยอยากได้ไส้นี่อยากได้ไส้นี่ แต่บางท่านอาจจะชอบเล็กๆอย่างนี้แตกต่างกัน ปู่กับหลาน เนี่ย ขุดต่อ เป้าหมาย10ต้น เคล็ดลับการขุดก็เหมือนเดิมนะพี่น้อง ขุดอ้อม หาโคนต้นมันให้เจอ เนี่ยหาโคดแล้วอย่างงัดอย่างงัดนี่หาโคด นี่เขาเรียกว่าโคดโคนต้นมัน เราอย่าไปกรีดอย่าไปฟัน อะไรเด็ดขาด อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับกาบใบอะไรเด็ดขาด นี่คือวิธีทำให้ตาลรอดชีวิต ที่ขุดไป 50ต้นครั้งแรกขุดไป30ต้นกรีดใบตายหมด พออีก10ต้นหลังก็ ขุดแบบ ตัดเอากิ่งขี้เลออกให้เหลือแต่ก้านเขียว ก็50 50 70ไป70ที่จะรอด30จะตาย แต่ต้นที่ขุดแบบนี้ไปนะพี่น้อง10ต้นหลังผมขุดแบบนี้ไป รอดทุกต้นเลย เดี๋ยวจะไปอัปเดตให้ดูเดินในคลิปต่อๆไปเพราะว่าจะลงสลับกันก็การ ทำมะพร้าวเพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อหน่าย ว่าผมลงทำคลิป ขุดตะโกอะยาวไปจน 30-40 คลิป แต่ว่าพอจะลงสลับกันก็ มันขาดความต่อเนื่องอีกนะเนาะมันเหมือนเป็นซีซั่นแล้วกัน เป็นว่าช่วงของตะโกมั่งช่วงของ ตาลมั่งช่วงของมะพร้าวมั่งช่วงของไม้ในสวนเพิ่มหน้ามะขามอะไรมั่งเนาะพี่น้องเนาะ มันจะได้แบบ ต่อเนื่องกันด้วย คนไหนมีข้อมูลติติงอะไรก็ แนะนำกันได้นะครับอยากให้นำเสนอแบบไหนอะไรยังไง ป้าก็บอกว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวแต่ก็นั่งเลี้ยมลิ้น <laughs> มันซนน่ะมันเคยมือนะพี่น้อง ดูความมุ่งมั่นของลูกชาย ขั้นตอนนี้ต้องพิถีพิถันมากพี่น้อง ให้ลูกคุดละงัดเลี้ยงนุ่มตุ้มแตก เสร็จเรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งต้นนะพี่น้อง นี่ ตาลบอนไซ เราอย่างเน้นย้ำนะครับถ้าอยากให้รอด อย่าไปเห็นลกๆอย่างนี้ยอมปล่อยให้ลกไปก่อน เนี่ย ยอมปล่อยให้มันลกๆหูลกตาไปก่อนสักเดือนพี่น้อง แล้วเราค่อยมากรีดทำความสะอาด มาค่อยๆไล่ระดับทำให้มันเป็นตาลบอนไซเหมือนที่เขาทำอันนี้เป็นวิธีที่ผมทดลองนะครับพี่น้องลองผิดลองถูกมาจนค้นพบวิธีว่าขุดแบบไหนให้รอดเพราะว่า พูดแบบนี้จะเครียดผมเด้อ ก็ไม่มีใครบอกผม <laughs> คือดูคลิปก็ส่วนมากก็มีก็การแนะนำการเก็บเม็ดไปเพาะ การขุด ก็มีแต่ขุดแต่ว่ารอดไม่รอดก็ไม่รู้นะ ก็เลยลองทดลองด้วยตัวเองจนค้นพบ เมื่อพบแล้วผมก็อย่างที่รู้นะเป็นคนที่แบบว่า ก็ไม่ค่อยอยากห่วงวิชาอะไรหรอก แบ่งกันทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ เราจะได้ ยังไงล่ะมีอาชีพเสริมมีรายได้เสริมกัน ก็เนี่ยเทคนิคก็อย่างที่บอกครับขุดตาลให้รอด ส่วนขั้นตอนการปลูกเดี๋ยวจะแยกไปทำอีกเป็นคลิปหนึ่งเพราะว่าผมคนขี้คุยขี้โม้ นี่ลูกกระถมเนี่ย ลูกก็หันมามองหน้าพ่อขี้โม้ด้วย เนี่ยตาลมันจะไม่มีรากแก้วเหมือนในพวกตะโกนะพี่น้องเขาจะมีรากเส้นเดียวที่ดิ่งลงเขาเรียกว่าสะดือมันอะที่ดิ่งลงอะ เราก็เลยตัดตุ้มบางได้แต่เล็กๆอย่างเงี้ยโดยส่วนตัวผมนะ ผมไม่ค่อยอยากให้คุดเท่าไหร่หรอก เพราะอะไรรู้ไหมรากรอบแบบเนี้ยรากมันน้อย รากมันน้อย โอกาสมันก็จะน้อยกว่าไอ้แบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้ขึ้นมาหน่อยอ่ะรากมันจะเยอะ เนี่ย เพราะว่าระบบรากของตาลมันไม่เหมือนพวกตะโกตะโกมันจะมีรากฝอยอันนี้เรียกรากแขนงเนาะครับเนาะ ด้วยรากของตะโกรากมะขามอะไรเงี้ยมันจะมีรากฝอยออกหากินของมันแต่รากตาลน่ะมันจะเป็นเหมือนหลอดกาแฟ เป็นเปลือกหุ้ม เนี่ยพี่น้องจะดูนะ ถ้าคนไหนไม่แน่ใจก็ไปดูตาลแถวบ้านได้นะไปฟันดูมันจะเป็นเหมือนหลอดกาแฟ มันจะเป็นเส้นเส้นเหมือนต้นปาล์มต้นหมากค้อนแล้วพี่น้องแล้วเราก็ มันจะไม่แตกรากฝอยในทันทีไงเราต้องตัดให้เรียบ เดี๋ยวไปทำคลิปในการปลูก เดี๋ยวมดมุก <laughs> เอาละคลิปนี้ต้นนี้ ได้แล้วอีกหนึ่งต้นนะครับตั้งเป้าไว้10ทำคลิปการขุดให้ดูแค่2ต้น2คลิปนะพี่น้องนะ ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm แต่อีก8ต้นนี่สำหรับวันนี้จะขุด10อีก8ต้นไม่ถ่าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม คลิปการปลูกแยกไปดูต่างหาก เดี๋ยวไม่มีคลิปให้ดูไม่มีคลิปลง